เอา เฮ้ย เอา <laughs> เรียบร้อยครับ ก็น้ำบักจับ แม่งน้ำขาดเลย สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่ยซาวร้อยเอ็ดครับ พามาชม โอ้ มือใหม่หัดขับครับ <laughs> ฮะ ไม่ได้เห็น น้ำขาด ที ที สามจุดห้าศูนย์ครับ นิวฮอลแลนด์ นะ <laughs> ท้ายรถไม่ซื้อแล้วครับ พี่พอเขินกล้องครับ น่าสิเกียดไปยังไง อืม เจ้าของที่ พี่พอเฮ็ดน้ำเพิ่นขาด นิวฮอลแลนด์ครับ ที ที สามจุดห้าศูนย์ โอ้ย มันก็ มันก็บ่เรียบแล้วอีพอ แต่เจ้า เกียรติท่านได้เป็นเนาะ มือใหม่ครับ มือใหม่ โอ้ย เราตื่นกล่องแห้งนี่นี่พวกนี้ อย่าตกคู่เด้อพอ นี่เกียรติไปยังไงวะ พี่พองบครับ พี่พอสงบ ดูคุกคุกคะคะครับ ก็ขออภัยด้วย เพราะว่าเป็นมือใหม่ครับ เพิ่งจะหัดขับ หัดทำครับ รถก็เพิ่งจะออก พี่พอเราก็บ่เคยมีเนาะ เราก็บ่ชำนาญ ก็คอยเฮ็ดไปซะละครับ เอา เราสิเอาดินทางล่างขึ้นมาใส่ทางเทิงขึ้นมา โอ้ มันตกสร้างเด้อนี่มีฮอดสร้าง คือบ่ถมวะ เอา คุณพ่อแกจะดันดินงานนาครับขึ้นมา อัดใส่ที่ให้มัน ได้อีกนิดนึง เอาดันพ่อดัน โอ้ย กระตุกกระตักจักหน่อย โอ้คือเลียขาดขาดแต่ว่า มันจะบ่เหมือดขาดบ่พ่อ ฮะ เอา บืนครับบืน โอ้ยมันก็บ่ได้หยังแหละปล่อย เจ้าเกียรติมากอะ ดินก็ ยกใบมีดขึ้นมันก็บ่ได้ดินแล้วครับ เอาลองเบิ่ง เราบ่เร่งเครื่องเนาะ เราถ้าเหยียบตะคาด กับเบรก คันเร่งก็แตะค่อยๆครับเบาๆไป ไม่ต้องออกแห้งหลาย ว่าน่ะโอ้ยว่าธรรมดาเดะเรา อยากดันดินขึ้นคูบัดนี้ <laughs> แต่ว่าท่านได้คล่องปานใดครับ ยังตะกึกตะกักอยู่ ตะกุกตะกัก ปวดเราบ่ส่งเนาะ ส่งมาเลยไหมครับ ตำส่งปึ๊บมาเลยไหม เราบ่เหยียบคันเร่ง เอา เดี๋ยวสิว่าเด็กน้อยบอกผู้เฒ่า เหยียบลง อัดเออโอ้ มันบ่ถือดินครับพี่น้องมันบ่ถือดิน เอาไหม <laughs> ใส่คันเร่งมือเลยบ่ เอาดึงคันเร่งมือไปเลยบ่ครับโอ้แม่นอีหลีครับ โอ้ตีนครับ ตีนขวาแล้วเหยียบเบรกครับ <laughs> โอ้ยมันก็บ่แห้งแล้วพอเอ้ย เร่งคันเร่งมือไว้เลย เอาบ่ใส่คันเร่งเท้าเหยียบเลยครับโอ้ย ผมก็ว่าอยู่ตีนหนึ่งเราคือเหยียบเบรกวะ เอากันแบบนี้เลยครับ เล่าเรียนเกียร์ได้เลยนี่ เอา เฮ็ดไปพอ ลองเบิ่งลองเบิ่งมันได้สิเก่ง ได้สิเป็นตัว แต่ว่าเราสู้คักอีหลีครับพี่น้อง วันนี้ก็ทำงานครับ อยู่บ้านกอกครับบ้านกอกบ้านกล้วยครับ อำเภอศรีสมเด็จครับ เพิ่งมาถึงครับก็จัดคลิปรถไถให้ดูก่อน วันนี้อยู่กับเจ้า โกมัสุครับ พี ซี หกศูนย์ ขีดห้ารุ่นห้าครับ control ด้วย ลูกลูกหมาก control control ยาวครับ เอามาดูนี่ครับนิวฮอลแลนด์ ที ที สามจุดห้าศูนย์ โอ้ยพอเล่ากับ รถไถนี่ก็ต้องใช้เวลาหน่อยแล้วเนาะ คนบ่เคยขับก็ต้อง ฝึกฝนไปเรื่อยครับ ต้องหัดทำไปเรื่อยๆ ถ้าให้คนอื่นบอกมันก็ มันก็ไม่เป็น มันต้องฝึกเอง ครับผมเอา เดี๋ยว รถขุดเริ่มทำงานแล้วเดี๋ยวผมไปตักดินก่อนครับพี่น้อง อย่าลืมฝากช่องด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่ครับ กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะ เอา ลาท่านผู้ชม ไปด้วย ฟอร์ดครับ New Holland TT สามจุดห้าศูนย์ เรืองชัยแท็กเตอร์เอ้าไม่รู้สาขาไหน <laughs> อีพอใส่เกียร์ได้แล้วเนี่ย โอ้เอาคอยเฮ็ดไปซะแล้ว บ่ไปบอกเพิ่นดอก ไป สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ